สวัสดีครับพบช่องบูชาเฮียนครับเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์กันต่อเลยจากตอนที่แล้วนะครับเจ้าลิงฮุยเลนะครับ เอากระเป๋าตังไปครับตอนนี้นามิโกรธมากนะฮะ จะให้เรานะครับตามไปเอากระเป๋าตังคืนมาให้ได้ มันยอมไม่เข้าเมืองซะด้วยซ้ำนะเนี่ย วิ่งไปทางไหนเลยเนี่ยเจ้าฮุยเล ตามหาสัตว์คล้ายลิงสีเหลืองอยู่เหรอ อ๋อมันหนีเลียบกำแพงหินฝั่งตะวันตกไปนะเอาจริงดิ โอ้โห เลียบกำแพงหินฝั่งตะวันตกตรงนี้ใช่ไหมฮะไปตรงนู้นเหรอ ลองดูนะครับ เอา มีความเร็วเลยดีกว่า ตามกำแพงหินไปนะครับ
あ、この辺、
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้กลิ่นเจ้าตัวอยู่แถวนี้
さっきのやつの匂いがするぞ。
ナイスチョッパー。どっちに行ったかわかるわよね。
หลบวิ่ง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  เหมือนชอปเปอร์ได้กลิ่นแล้วนะครับ
このまま岩壁沿いに南だな。
อ๋อ เหมือนโจรเลยนะ เมื่อกี้ตัวอะไรแปลกๆวิ่งไปทางเต็นท์ด้านล่างอ่ะมันคืออะไรกันอ่ะทางเต็นท์เหรอครับไป นี่ไงเจอแล้วฮุยฮุย เอากระเป๋าตังมา เจอแล้วมันนี่แหละ วีเลฮุยนะครับ
俺に任せろ。
ให้ฉันจัดการเองดีกว่า
何何？
ว่าไงว่าไงโทษทีนะถ้าไม่ทำตามที่ถูกสั่งมาจะโดนแกล้งอ๋อเจ้านี่ว่างั้นนะครับ
悪かった。言われた通りしないといじめられる。
いじめられる？
โดนรังแกเหรอใครรังแกแกกัน
誰に？
ฮุยเลฮุยฮุยเลนะครับ
エイサーたちに。
เจ้าที่บอกเป็นฝีมือของพวกฮุยเลนะครับ
ってるけど。あっ、
อะอะไรนะ
なんだこいつら。
อันเนี้ยเจ้าพวกนี้ โอ้ เจ้าลิงสามตัวนี้นะครับ ฮุยเลฮุยนะฮะ เอาแล้ว
えーと、
เจ้าพวกนี้คุยกันเองว่า
おい、金持ってきたか。
ไอเอาเงินมาหรือเปล่า
何人間と話してんだ。
คุยอะไรกับมนุษย์ได้เงินจากพวกมันมาไหม
そいつら
同じ仲間じゃねえのか？
มาใช้พวกเดียวกันอย่างเหรอ ฮุยเลฮุยนะครับ
こいつらは違う。
เจ้าพวกนี้ไม่ใช่นะครับ ฮุยเลฮุยฮุยเลฮุย
何が違う、同じだ。
ไม่ใช่ที่ไหนล่ะก็พวกเดียวกันทั้งนั้นแหละ เอาละภาษาลิงนะครับ
いじめてやる。
เดี๋ยวแกโดนแน่ๆพร้อมกับไอ้มนุษย์นั่นแหละโอ้
その人間と一緒に。
いいぞ、相手になってやる。
ได้เลยฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง
へそくり
เอาเงินที่จิกไปขึ้นมาด้วยนะน่ากลัวมากนามิตอนนี้นะครับ
返してもらうからね。
โอ้โหโอ้โหจัดเลยครับนามิ
任せろ。
อ้าว
ゴムゴムの
จะบัตรเป็นกลยืดไปเลยครับ
ガトリング。
หมดไปสอง
準備
มา
鬼
ดาบปะประสูตรนะครับ เพียบ
レディーが待ってるっていうのに、
เดี๋ยวนะ
まったく野暮なやつ。
คิดว่าโจมตีธรรมดาก็น่าจะผ่านนะครับนี่
強烈なのをお見舞いし。
ฟาดทีเดียวอุ้ยฟาดทีเดียวไม่ตาย โอ้โหโจมตีในวิทย์รถหนึ่ง
あんたたちなんかお呼びじゃないのよ。
ฟาดอีกทีนี่
喉乾いちゃった。
วิเลฮุยนะฮะ
ありがとう。
เจ้าที่บอกว่าขอบคุณนะช่วยได้เยอะเลย
助かったよ。だって。
自分でやり返してもよかったんじゃねえか。
เอาคืนเองก็ได้นี่นะ เจ้าพวกนี้ไม่ได้เก่งขนาดนั้นสักหน่อย
大したことなかったぞあいつ。
今度は頑張ってみる。
เขาน่าจะลองพยายามดูนะ มีคนแปลนะครับ
え、何？
เอ๊ะ อะไรนะ เจ้านี่บอกว่าอยากตอบแทน
お礼がしたい。どこか行きたい場所はあ、
มีที่ไหนอยากไปหรือเปล่า
何？
เอ๊ะทำไมเหรอ
どうするの？
俺たちは道に詳しい。
พวกเราชำนาญเส้นทาง พาผู้นายไปถึง
あんたたちを迷わず目
ที่หมายได้โดยไม่หลงแน่นอนนะครับ
そいつは本気で助かるな。
แบบนี้ก็ดีเลย ในกลุ่มพวกเรายังมีคนชอบหลงทางอยู่เยอะเลย
うちにはまったくだ。
ใครเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวเลยเนี่ย
おめえのことだ、クソマグモ。
หมายถึงแกนั่นแหละไอหัวมอส <laughs> แต่เรากันอีกแล้วนะครับ
そこまでにしとけ。
หยุดแซะกันได้แล้วนะสองคนน่ะ
で、
แต่ต้องทำยังไงต่อเหรอ
どうすればいいんだ？
วิเลคุย
行きたい場所を言ってくれれば
ฉันที่บอกว่าบอกสถานที่ที่อยากไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปให้น่ะ
案内するって言ってるぞ。
そうね。
อืม ถ้าอย่างนั้นก็ไปโอเอซิสเมื่อกี้หน่อยได้ไหมล่ะ
じゃあ。
ได้เลย พาไปเลยนะครับ เฮ้ย
ありがとう。
ขอบคุณนะ
さすがに道に詳しいってだけあるわね。
รู้เส้นทางละเอียดจริงด้วยโอ้ ตัววาร์ป
ああ、
อ๋อ มาตรงป้ายตรงนี้ที่เป็นลิงนะครับบอกจะไปไหนก็วาร์ปได้เลย
他の時も頼みたいくらいだぜ。
え、本当にいいの？何？
โอ้ ใช้บริการได้เลยนะครับ
どうかしたの？この看板があるところでよければ
เจ้าที่บอกว่าถ้าเห็นป้ายแล้ว ก็แค่เรียกจากนั้นจะมาช่วยนำไปทุกที่นะครับ
呼んでくれればいつでも案内するって言って。ヨイサーは義理がたい。
วิเลคุณรับผิดชอบต่อหน้าที่มากโอ้โหเจ๋งอะ
きっと役に立つ。本当に？任せとけ。
วาร์ปนั่นเองนะครับ นี่ไง โอ้โห เดี๋ยวลองคุยดูนะครับ
無事取り戻せたみたいね。
เอาคืนมาได้แล้วสินะ
うん、もうバッチ。
อืมเรียบร้อยแล้ว
そう。
เหรอเขายังชั่ว
よかっ
ああ、でもお前
อาริม เธอแอบดื่มน้ำก่อนใช่ไหมนั่นน่ะ
先に水飲んだだろ。
な、飲んでないわ。
ไม่ ไม่ได้ดื่มสักหน่อย
ちょっとしか。
แค่จิบนิดเดียวเอง <laughs> เอาน้ำไม่เป็นไรเลยได้เงินคืนแล้วอารมณ์ดีนะ
まあ別にいいじゃない。それより早くオアシスに入って
เราจะได้ไปโอเอซิสและตรวจสอบเส้นทางข้างหน้ากัน
この先のルートについて確認しないと。
いや、お前の財布を取り戻しに行ったから後回しになったんじゃねえかよ。
อืม ก็เพราะไปตามกระเป๋าตังค์เธอแหละมันถึงได้ช้าอย่างเงี้ย ทำเป็นเลนเบสนะครับ เดี๋ยวลองเช็คนะฮะ คุยกับฮุยเลฮุย จริงเหรอ ไปเลย
ああ、
โอเอซิสแซนดี้นะครับ
やっと水が飲める。
โอเอซิสแสนดี
みー。
ルフィ、あれを見て。
ลูฟี่ดูนั่นสิ โอ้ยมีรถ รถม้าด้วยนะครับ
どっかから来たキャラバンみてえだな。
ดูเหมือนเป็นคาราวานสินค้าจากที่ไหนสักที่นะ
それがどうかしたのか？
มันทำไมเหรอ
あの荷馬車、
รถม้าขนสัมภาระนั่นเหมือนรถที่เห็นบ่อยๆในเมือง
アルバーナの街でよく見たものと同じ。
อัลบานาเลยนะ
おそらく
น่าจะเป็นรถม้าของสมาคมพ่อค้าอัลบานาน่ะ
アルバーナの商業組合の馬車。
アルバーナ？
อัลบานา
じゃあ、
งั้นก็หมายถึง
あの竜砂を渡ってきたっていうの？
ข้ามทรายดูดนั่นน่ะเหรอ
そうね。
นั่นสินะ
あるいは
หรือว่าก็เจอเส้นทางอื่น
別のルートを。
それは大きな手がかりね。
นั่นเป็นเบาะแสชิ้นใหญ่เลยนะ
ねえ、あなたたち。
นี่พวกคุณขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
話を聞かせ。
あの竜砂を越えられるわけがないだろう。
จะไปข้ามทรายดูดนั่นได้ยังไงกันเล่า
アルバーナに抜ける洞窟があるんだよ。
มีถ้ำที่ทะลุไปที่อัลบานาอยู่นะผ่านทางนั้นเลย
そこをなんとか突破して。
อ๋อ มีถ้ำทะลุนะ
それ、最高の情報だわ。
ข้อมูลนี้สุดยอดไปเลยขอบคุณมากนะ
どう？
でも
แต่ถ้าคิดจะไปที่ถ้ำแล้วก็ระวังตัวไว้นะ
洞窟に行くつもりなら気をつけろよ。サンディ砂漠でもめったにお目にかかれない
มีจระเข้กล้วยตัวเบ้งอย่างที่แทบไม่เคยเห็นทะเลทรายแซนดี้ยัวเยี้ยเลย
バカでっかいバナナワニが。
ご心配なく。
ไม่ต้องห่วง
うちには腕の立つ仲間がいるから。
แถวนี้มีพวกพ้องที่มีฝีมืออยู่นะ จระเข้กล้วยนะฮะ ไปเลนเบสเดินทะลุถ้ำทะเลทราย
見ろ、
โอ้
キャンプにもってこいの場所があるぞ。
ดูสิ มีที่เหมาะจะตั้งแคมป์ด้วยนะ คุยกันเด็กก่อน พ่อจะเป็นไรไหมนะ โอ้ มีวอนด้วยนะ ประกาศจับด้วยครับ โอ้ เดี๋ยวนะ รับแล้ว อันนี้เราจับอยู่แล้วเนี่ย เคสโค้ดไปแล้วนะฮะ ยังไม่ได้ เคสโค้ดไปละ นี่ยัง ลมเทวะ <laughs> จับไปได้ทั้งหลายคนนะครับเนี่ย
へえ、いいもんがあるじゃねえか。
โอ้แหวน เอช พี บวกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะฮะ ฉันทำอะไรอยู่นี่น่ะเหรอ กำลังห้ามใจไม่กระโดดลงน้ำไปกัน <laughs> เอ๋เด็กคนนี้นะครับ ผมชมพู ควิชคือโลกทั้งใบ ควิชคือทุกสิ่งทุกอย่าง จงตอบควิชของฉัน ผู้ท้าชิงใหม่ อะไรอะ ถามได้ดีมาก ฉันชื่อโซน่า โลกมาถึงยุคทองของควิชแล้ว และฉันก็ผู้นำแห่งยุคสมัยใหม่ ควิชเหรอ ฟังดูยุ่งยากจัง ไม่เลยสนุกนะ ลองเล่นดูสักทีไหม ควิชเหรอ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ควิชกำลังเป็นที่นิยมไปทั่วโลกนะครับ ทุกคนชอบควิชจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อย่างเช่นเวลาทักทายบางคนก็ทักทายด้วยควิช เอ๋ ไม่มีมั้ง มีสิ แค่นายไม่รู้เท่านั้นเอง และก็ไม่ใช่ว่าจะทักทายนะ นักรบกระถาเองก็เล่นควิชเพื่อเพิ่มพลังควิช เสริมพลังกายและพลังโจมตีแข็งแกร่งขึ้น คุณนักดาบคนนั้นก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะ จะไปทำได้ยังไงเล่า อย่ามาโกหกให้มั่วสิ ไม่ได้โกหกสักหน่อย เดี๋ยวพวกนายก็ลองเพิ่มพลังควิชดูก็รู้เอง จริงอ่ะเนี่ย ลองดูอย่างนั้นนะครับ ลองดูดีกว่า โอ้มีรางวัลด้วยนะครับ ถ้าตอบถูก รางวัล <laughs> Luffy บอกรางวัลคือเนื้อเหรอ <laughs> ไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่นะ เรามาดูกัน เอามาเลยลองเล่นดูก็ได้ มาเลย อะไรนะ หนึ่งข้อแบบทุ่มสุดกำลังอะไรเนี่ย เอาละฮะ คืออะไรอะ คืออะไร ไม่เข้าใจ ลองดู ควิชข้อที่หนึ่ง สัตว์ที่สู้แพ้แล้วจะขอฝากตัวเป็นศิษย์ชื่อว่าอะไร แน่นอนพยุนกังฟู ถูกต้องฝีมือของพวกเจ้านั้นไม่ธรรมดาเลย อย่าไปสู้ด้วยสุ่มสี่สุ่มห้าจะดีกว่านะ นี่ ควิชข้อที่สอง แมงมุมพิษที่หน้าตาเหมือนผลไม้ มีชื่อเรียกว่าอะไร ฮะ สับปะรดทะเลทราย มะม่วงทะเลทราย สตรอเบอรี่ทะเลทราย คืออะไรอ่ะ แมงมุมพิษ นี่ละกัน อ้าวผิดอ่ะ มีสีแดง น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะครับ สงสัยควิชแกนไลน์ยากสำหรับพวกนายแล้วมั้ง เจ็บใจชะมัด จะตอบอีกรอบนะครับ จะเอาให้ได้อ่ะ ควิชข้อหนึ่ง กษัตริย์รุ่นที่สิบสอง แห่งราชวงศ์อะไรเนี่ย นีเฟตาลี ปกครองอาร์บัสตามีชื่ออะไร เราไม่รู้อ่ะ ไม่ค่อยได้ดูเรื่องนี้ วีวีเอาผิด อ้าว วีวีเป็นเจ้าหญิงนะครับ ผิดอีกแล้ว อีกรอบนะ เปรู อ้าว เปรูผิด <laughs> ไม่ใช่เปรูนะ อีกทีหนึ่ง อ่ะ ถูกแน่ สตรอเบอรี่ นี่ สตรอเบอรี่ทะเลทราย ชื่อคอบรา นี่ รู้เลยนะครับ พยุนกังฟู นี่ ได้รางวัลแล้วนะครับ อะไรอ่ะ รางวัลคืออะไร โลกมาถึงยุครุ่งเรืองของควิชแล้วนะครับ โอ้โห จบเลยนะครับ หมดแล้วเหรอ เอาละ แล้วต่อนะ ดูว่าเป็นไงนะครับ ผมถามข้อแรกก่อน ขั้นที่สองแล้วอะ เอามา พร้อมนะ สัตว์ที่แกล้งตายเพื่อขโมยของจากเดินทางที่สัญจรผ่านไปมีชื่อว่าอะไร กระต่ายต้มตุ๋นกระเรียนจอมขโมย ด้วงสิบแปดมงกุฎ กระต่ายต้มตุ๋น อ้าวไม่ใช่แฮะ ผิด ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ได้ โดดที่ที่นึง ด้วงสิบแปดมงกุฎ อ้าว กระเรียนจอมขโมยน่ะเหรอ อีกที นี่ คาสิโนสุดไฮโซที่ตั้งอยู่ในเมืองแห่งความฝันเลนเบสมีชื่อว่าอะไร เลนเบสเหรอ คาเฟ่ไม่ใช่ <laughs> กำ เอาใหม่ เน่ชื่อเรดีนัสนะครับ จระเข้ยักษ์ที่อาศัยอยู่ในเกาะแซนดี้มีชื่อว่าจระเข้กล้วย นี่ ตอบถูก กะเรียนจอมขโมย นี่ ถูกหมดได้รางวัลนะครับ นี่ตอบควิชแหลกเลยนะครับ เราได้อะไรเนี่ย โอ้เป็นควิสระดับสูง เอาสิควิสระดับสูงนะครับ เอาอีกที เราจะระดับสูงแล้วนะครับ เล่นเลยนะครับ อันนี้ระดับสูงแล้วนะ เดี๋ยวก่อนคำถามนี้มา มาโดดหนึ่งที สินค้าที่ขึ้นชื่อของเมืองท่านาโนฮานะคืออะไร คืออะไรอ่ะ น้ำหอม นี่ มัวถูก คุณเปรูรองหัวหน้าหน่วยป้องกันอาณาจักรอะไรนะอาราบัสตามีฉายาว่าอะไร เปรูตาเหี่ยว ไม่ใช่เหรอโถ่ คืออะไรอ่ะ ดูอีกที น้ำหอม อ่า เหยี่ยวเปรู นี่ ปลาดุกยักษ์ที่มีแค่แม่น้ำเซนโดรา และเจอตัวยักษ์ปลาชื่อว่าอะไร ปลาดุกยักษ์ปลาดุกหายากเซนโดราปลาดุกแซนโดราหายากปลาดุก หายากแซนดี้ อ้าวไม่ใช่ ผิด เอ้ย อีกทีนะครับ ปลาดุกหายากแซนโดราอ่า ใช่ น้ำหอม นี่ เหยี่ยวเปรู นี่ ครบแล้วครับ
すごい。
สุดยอดไปเลย ไม่คิดเลยว่าจะเคลียร์ด่านสุดท้ายได้นะครับ ตอนนี้เราได้ฉายาแล้วครับว่า ควิชแกนไลน์โอ้โห ไม่ได้อยากได้หรอกนะฉายาเนี้ย แต่ก็รับไว้แล้วกัน ขอถามหน่อยว่าหลังจากนี้คิดจะไปไหนต่อล่ะเด็กน้อย
なんだ。
ถ้าบอกก็น่าเบื่อแย่สิ นี่เป็นควิชเหมือนกันนะ แต่คิดดูนะ คำตอบที่ถูกต้อง ถ้าลองไปเจอกับตัวแล้วจะเข้าใจเอง
そうか。
<laughs> ขี้มูกนะครับ โอ้โห งั้นเลย งั้นก็รักษาตัวด้วยนะ พวกนายก็ด้วยนะ โลกมาถึงยุครุ่งเรืองของคริสแล้ว สู้เพื่อยุคยอดสุดยอดที่เราต้องจดจำนะฮะ ตอนนี้ขอลาไปก่อน โอ้โห เคลียร์ quest นะฮะ อืม นี่อะไรเนี่ย ผู้ดอยจะไปเล่นเบสเหรอ ถ้างั้นต้องผ่านถ้ำนั้นไปนะ ถึงจะอันตรายอยู่บ้างก็เถอะ โอ้ต้องผ่านถ้ำนะครับ แต่ต้องเซฟก่อนครับ เพื่อว่าความปลอดภัยครับ เอ๊ะ ไปแคมปิ้ง ตั้งเลยครับ
よし、飯だ飯。
ตั้งแคมป์ก่อน ทำอาหารก่อนนะครับ
お、腕が鳴るな。
นี่พาสต้าเกลือผักเอาไม่มีเหรอ ทำเลย
さあ食え。
ได้แล้วนะครับ ซุปค้างคาวทอง อันนี้นกร้อนๆย่างสมุนไพร
さあ食え。
เดี๋ยวเก็บไว้นะครับ เก็บไว้กิน โซฟแฟคทอรี่นะครับ สร้างลูกแก้วกลม
任せとけ。
เอานี่ดีกว่านะครับ ไม่เหรอ หมดเลยเถอะ นี่
こいつで。
สร้างลูกแก้วสำเร็จนะครับ ไม่ชอบทะเลทรายเลย จัดปาร์ตี้ครับ
よし、宴だ。
จัดปาร์ตี้ก่อน หาว่าเราสุขให้เต็มที่
乾杯。
<laughs>
さてと、
เรียบร้อย
行くか。
พลังเต็มนะฮะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ คลิปหน้าเราจะเข้าไปในถ้ำข้างหน้านะครับ ที่มีความเป็นอันตราย เพื่อจะเป็นทางลับไปสู่เมืองนะครับ เจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ